เมื่อสองวันก่อนนะผมมีโอกาสได้ไปเข้าร่วมงานพัมคินแจกหนักจัดเต็มปีสองครับ โดยกิจกรรมนี้นะครับเขาจะแจกรางวัลทุกเดือนเลยนะครับ พร้อมกับรางวัลใหญ่ปลายปีเป็นรถกระบะ Ford Ranger นะครับรุ่น WILDTRAK มูลค่ากว่า หนึ่งจุดสาม ล้านบาทเลยนะครับ ซึ่งการเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยก็ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายตอนท้ายคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าพูดถึงพัมคินนะครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยต้องรู้จักแบรนด์นี้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นแบรนด์เครื่องมือช่างแบรนด์ไทยหนึ่งเดียวนะครับที่มีการส่งออกเครื่องมือช่างเนี่ยไปกว่า ยี่สิบห้า ประเทศทั่วโลกเลยนะครับ และมีการก่อตั้งบริษัทเนี่ยมานานมากกว่า สามสิบห้า ปีแล้วนะครับ รวมถึงเนี่ยเขามีเครื่องมือนะครับจำหน่ายเนี่ยหลากหลายมากมายนะครับกว่า หกพัน รายการเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานไม้นะครับ งานก่อสร้างงานเหล็ก หรือว่าจะเป็นงานสวนนะครับ หรืออุปกรณ์ hand tool ต่างๆเนี่ยเขามีครบหมดเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูภาพในวันงานนะครับ รวมถึงการทดสอบใช้งานเครื่องมือช่างนะครับ เท่าที่ผมเนี่ยพอจะสามารถทดสอบได้นะครับ เพราะว่าในงานเนี่ยมีเครื่องมือเยอะมากจริงๆนะครับ ผมก็ทดสอบเป็นบางตัวเท่านั้นนะครับ มาดูโซนแรกนะเป็นเครื่องมือไร้สาย ซึ่งต้องบอกว่าเขามีเครื่องมือไร้สายเนี่ยทุกชนิดนะครับที่เราจะสามารถนำมาใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นงานช่างนะครับ หรือว่าจะเป็นงานก่อสร้าง หรือว่าจะเป็นงานสวนเนี่ยก็มีหมดนะครับ รวมถึงตัว accessory นะหรือว่าอุปกรณ์ที่ใช้กับเครื่องมือช่างไร้สายของเราเนี่ยก็มีแบบให้แบบครบครันเลยนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับเป็นสว่านไร้สายนะครับ สามระบบที่มีแรงบิดเนี่ยถึง เก้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่มีแรงบิดเนี่ยถือว่าสูงมากนะครับ แล้วก็ใช้งานเนี่ยผมลองทดสอบเนี่ยเจาะได้อย่างสบายนะครับ ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นการเจาะไม้เจาะเหล็กเจาะปูนนะครับ ตัวนี้สามารถทำได้ทั้งหมดนะครับ อีกตัวหนึ่งตัวนี้จะเป็นไขควงกระแทกตัวใหม่นะครับ เป็นสองระบบที่จะสามารถใส่ได้ทั้งดอกไขควง หรือว่าจะเป็นใส่ลูกบล็อกก็สามารถทำได้นะครับ ซึ่งตัวนี้มีแรงบิดถึง สองร้อยสามสิบ นิวตันนะครับ นี่นะครับเราสามารถที่จะใส่กับตัวลูกบล็อกได้โดยตรงเลย โดยที่ไม่ต้องใช้อะแดปเตอร์อะไรเลยนะครับ เราสามารถใช้ในการขันน็อตอะไรต่างๆ หรือว่าจะใช้ในการถอดล้อเนี่ยก็สามารถทำได้ ตัวนี้จะเป็นบล็อกกระแทกนะครับที่มีแรงบิดสูงมากๆนะครับ อยู่ที่ แปดร้อย นิวตันเมตรเลยนะครับ สามารถใช้ในการขันนะครับ หรือว่าถอดประกอบ อาจจะเป็นงานรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์เนี่ยผมว่าตัวนี้สามารถใช้งานได้อย่างสบายเลยนะครับ ถัดมานะครับอุปกรณ์อื่นๆที่เป็นเครื่องมือช่างไร้สายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกเลื่อยวงเดือนนะครับ เป็นเลื่อยชักหรืออุปกรณ์เกี่ยวกับเครื่องเจียร์เนี่ยตัวนี้เขาก็มีให้ครบนะครับ ผมก็ลองทดสอบใช้งานได้เป็นบางตัว อย่างตัวนี้เป็นเลื่อยวงเดือนขนาด อ่า เจ็ด นิ้วนะครับ ในส่วนของเครื่องมือไร้สายที่เกี่ยวกับงานบ้านและงานสวนนะครับ ก็มีมาแบบครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับตัวเครื่องดูดฝุ่นนะครับ หรือว่าจะเป็นพัดลมไร้สายนะครับ หรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับ อ่า ตัดแต่งกิ่งไม้พุ่มต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็มีมาให้หมดเลยนะครับ แต่ตัวที่ผมชอบแล้วก็ได้ทดสอบใช้ในงานนี้ก็คือจะเป็น เลื่อยโซ่นะครับ ขนาดประมาณ แปด นิ้วตัวนี้นะครับ ที่สามารถตัดไม้นะ ตัวนี้เป็นไม้มะขามนะครับ สามารถตัดได้ขาดเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้มีหน้ากว้างถึง แปด นิ้วเลยนะครับ เขาสามารถตัดได้เลย แล้วก็แบตเตอรี่ก็ถือว่าทนอย่างมากเลยนะครับ อีกอย่างตัวนี้ข้อดีเราสามารถที่จะต่อก้านนะครับ ที่ใช้ในที่สูงได้ด้วยนะครับ ซึ่งด้ามต่อของเขาเนี่ย ข้อดีของเขาอีกอย่างหนึ่งคือสามารถต่อได้ยาวมากๆเลยนะครับ ซึ่งมีความสูงเนี่ยผมว่าน่าจะสูงที่สุด ในท้องตลาดแล้วนะ เท่าที่ผมลองลองอทดสอบใช้งานดูนะ อีกอย่างนะครับข้อดีของตัวด้ามต่อตัวนี้นะครับทำมาจากตัวไฟเบอร์นะครับ ซึ่งจะมีความแข็งแรงนะครับ แล้วก็การงอตัวหรือว่าโก่งตัวของเขาเนี่ยน้อยมากๆเลยนะครับ ถัดมาเรามาดูในส่วนของตัวโซนงานเชื่อมนะครับ ซึ่งพัมคินเนี่ยเขาเป็นเจ้าหนึ่งเลยนะครับที่ต้องบอกว่าเรื่องของงานเชื่อมเนี่ยเขามีอุปกรณ์มาให้ครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเกี่ยวกับงานเริ่มต้นนะครับ ดี ไอ วาย หรือว่าจะเกี่ยวกับงานอุตสาหกรรมงานก่อสร้างนะครับ ก็จะมีมาให้ครบเลยนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็ในงานนี้เขาก็มีตัว ตู้เชื่อมนะครับต่างๆมาให้ทดสอบใช้งานด้วยนะ ซึ่งผมก็ได้ลองทดสอบใช้งานนะครับ ซึ่งข้อดีของตัวหนึ่งที่ผมสนใจก็คือจะเป็นตัว ตู้เชื่อมที่สามารถใช้งานกับตัว เครื่องตัดแบบพลาสมาได้ด้วยนะ ตัวนี้นะครับใช้ในการตัดเหล็กนะครับที่เป็น ลักษณะเหล็กแผ่นบางๆแบบนี้นะครับ เป็นรูปทรงต่างๆเนี่ยตัวนี้สามารถใช้ในการตัดได้เลย อีกอย่างตัวนี้ตัวตู้เขานะก็จะมีตัวระบบลมมาให้ในตัวแล้ว เราไม่ต้องต่อกับตัว ลมด้านนอกนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ รวมถึงเครื่องเชื่อมเนี่ยก็มีให้เลือกหลายขนาดนะครับ เราสามารถเลือกให้เหมาะสมกับเราได้นะครับ ตั้งแต่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์นะครับ จนถึง สองร้อย แอมป์ก็มีนะครับ แล้วก็มีทั้งแบบที่สามารถเชื่อมได้ทั้ง เอ็ม เอ็ม เอ นะครับ มิก แล้วก็เป็น ลิปสติก ก็มีนะครับ ตรงนี้ก็ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมดูได้นะ ผมได้ทดสอบแล้วต้องบอกว่าชอบอย่างมากเลยนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสเนี่ยก็ คิดว่าน่าจะได้ นำมารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันนะครับสำหรับตัวเครื่องเชื่อม มาดูในส่วนของโซนงานไม้กันต่อนะครับ ในส่วนของโซนงานไม้ก็เช่นเดียวกันครับ มีอุปกรณ์เนี่ยแบบครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับงานไม้นะครับ จะเป็น hand tool ต่างๆนะครับ รวมถึงเครื่องมือช่างเกี่ยวกับงานไม้ที่เป็นแบบมีสายแล้วก็ไร้สายนะครับ และในโซนของตัวปั๊มลมก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะมีขนาดให้เลือกใช้เนี่ยหลากหลายขนาด รวมถึงเครื่องมือที่ใช้งานร่วมกับปั๊มลมด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็มีให้ครบเลย แถมตอนนี้นะครับทางพัมคินเขาเนี่ยก็จะมีตัวปั๊มลมรุ่นใหม่นะครับ ที่ตัวนี้สามารถปั๊มลมได้เร็วนะครับ แรงนะครับ ตัวนี้เขาออกแบบมาสำหรับ ช่างมืออาชีพ หรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับในโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ โดยเครื่องมือช่างของพัมคินเนี่ยก็จะมีการจัดจำหน่ายเนี่ยอยู่ สอง รูปแบบหลักๆ นั่นก็คือแบบออนไลน์และออฟไลน์นะครับ ซึ่งแบบออฟไลน์เนี่ยก็จะสามารถหาซื้อได้ตามห้างขายวัสดุชั้นนำทั่วประเทศเลยนะครับ และอีกหนึ่งรูปแบบก็จะเป็นลักษณะของ Pumpkin Corner นะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าของ พัมคิน แบบครบครันเลยครับ ซึ่งภายในงานก็จะมีการจำลองนะครับ ลักษณะของ Pumpkin Corner ให้เราได้ชมด้วยนะครับ จะเห็นว่าจะมีเครื่องมือนะครับ อุปกรณ์ต่างๆของ พัมคิน เนี่ย ให้เลือกใช้แบบครบครันนะครับ มากกว่า หกพัน รายการที่ Pumpkin Corner นี้เลยนะครับ ดังนั้นท่านใดเนี่ยจะใช้งานเครื่องมือช่างนะครับ ถ้าไปที่ Pumpkin Corner ก็จะมีอุปกรณ์ให้เราเลือกใช้เนี่ยแบบครบเลยนะครับ เข้าไปก็คือจบเลย สามารถมีอุปกรณ์เนี่ยกลับมาใช้งานที่บ้านหรือว่าที่งานของเราได้เลยนะครับ โดยณปัจจุบันนะครับก็จะมีตัว Pumpkin Corner เนี่ยอยู่ทุกภาคทั่วประเทศไทยนะครับ ส่วนท่านใดเนี่ยสนใจจะหาข้อมูลของ Pumpkin Corner ก็สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ดู Pumpkin Corner ใกล้บ้านได้นะครับ ซึ่งเป้าหมายนะครับสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้จะมี Pumpkin Corner ถึง หนึ่งร้อย แห่งนะครับ และเป้าหมายนะครับในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับจะมี Pumpkin Corner เนี่ยถึง สามร้อยห้าสิบ แห่งทั่วประเทศไทยครับ สุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขและกติกาการเข้าร่วมแคมเปญ พัมคิน แจกหนักจัดเต็มปี สอง นี้กันเลยนะครับ โดยกิจกรรมนี้นะครับเขาจะมีตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับ จนถึง ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ โดยเงื่อนไขก็ง่ายๆครับ เพียงซื้อสินค้าแบรนด์พัมคิน จากนั้นลงทะเบียนรับสิทธิ์ และรอลุ้นรับโชคได้ทุกเดือน รวมถึงรางวัลใหญ่ปลายปีด้วยนะครับ โดยการซื้อสินค้าแบรนด์พัมคินนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มครับ กลุ่มแรกก็คือสินค้าที่สามารถลงทะเบียนรับประกันได้ ซึ่งอันนี้เนี่ยหนึ่งเครื่องมือจะได้ถึง สอง สิทธิ์เลยครับ ส่วนกลุ่มที่ สอง ก็เป็นเครื่องมือชนิดอื่นๆนะครับ อาจจะเป็น hand tool หรือว่า accessory นะครับ ซื้อครบ สามร้อย บาทเนี่ยหนึ่งใบเสร็จก็จะได้ หนึ่ง สิทธิ์นะครับ โดยเงื่อนไขตรงนี้นะครับ เราต้องลงทะเบียนภายใน เจ็ด วันหลังจากที่เราซื้อสินค้าเท่านั้นนะครับ จากนั้นให้เราไปลงทะเบียนนะครับ โดยการแอดไลน์ Pumpkin Tool นะครับ แล้วก็เข้าไป ลงทะเบียนลุ้นโชคนะครับ จากนั้นก็สมัครสมาชิกต่างๆให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เลือกประเภทของตัวเครื่องมือที่เราซื้อมานะครับ ก็จะสามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้แล้ว โดยการจับรางวัลนะครับ จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด เจ็ด ครั้งนะครับ ซึ่งครั้งแรกเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้นะครับ แล้วก็ของรางวัลเนี่ยก็จะมีให้ทุกเดือน จากนั้นนะครับ ในเดือนสุดท้ายก็คือ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาเนี่ย เขาก็จะเอาสิทธิ์ทุกสิทธิ์นะครับ ตั้งแต่เริ่มแคมเปญเนี่ยมารวมกัน แล้วก็จับรางวัลใหญ่ นั่นก็คือเป็นรถกระบะของ Ford นะครับ รุ่น WILDTRAK ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านบาทเลยนะครับ ซึ่งถ้าท่านใดนะครับอยากมีสิทธิ์ร่วมลุ้นรางวัลนะครับ ตามที่ได้กล่าวมาก็สามารถทำตามเงื่อนไขนี้ได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ